สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่28นะคะพฤศจิกายน2565วันนี้พี่อยู่มาส่งบิน3คนนะคะก็จะเป็นน้องๆไปงานโรงงานอะไรรถยนต์ก็คือผลิตเฟืองรถยนต์แล้วก็น้องอีกคนนึงก็จะไปโรงงานเกี่ยวกับแปรรูปเหล็ก,ลกส่วนพี่อีกคนนึงก็คือเขาเป็นคนที่ไปอยู่ไต้หวันครบาา12ปีแล้วแต่ว่าในทางกฎหมายแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปได้แต่ว่าในาจ้างอะ่ะก็คือว่าชอบ ในตัวของพี่เขาแล้วก็ได้ทําหนังสือนะคะมาเดินเรื่องเอาพี่เขาเข้าไปทํางานที่เดิมซึ่งเราก็ไม่รู้ขั้นตอนนะถ้าใครถามก็คืออันนี้บอกตรงๆเลยว่าเราไม่ทราบว่าในจ้างนะเขาใช้วีซ่าลักษณะแบบไหนเนาะแต่ว่าเขาเป็นคนเดินเรื่องนะคะเอาเข้าไปก็คือดีมากเลยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตรวจนะคะ,ะที่ด่านนะคะก็คือรายงานตัวเขาเรียกรายงานตัวเพื่อที่จะออกไปทํางานไต้หวนันเขาเรียกการตรวจคนหางานเนาะเพราะว่าเราไปผ่านกรมแรงงานนะคะ วันนี้ก็สูงบินไม่เยอะมากก็แค่สามคนนาะอนิดหน่อยก็จะมีหนุ่มเชียงรายหนุ่มมหาสา,ารคามแล้วก็หนุ่มน้องคายเป็นคนบ้านเดียวกันกับพี่อิ๋วนะคะคนสีเชียงใหม่เองนะคะก็อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการอธิบายขั้นตอนต่างๆว่าเราไปผ่านกลุ่มแรงงานไม่มีการโดนหลอกลวงแน่นอนนะคะถ้าใครสมัครงานกับพี่อิ๋วนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็จะคือเป็นแบบนี้เลยนะคะมาส่งบินพี่อยู่ก็จะอัปเดตให้ดูตลอดนะคะสําหรับคนไหนที่มีลูกมีน,าน้าสนใจอยากไปไต้หวันก็คือสามารถรับชมได้อันนี้ก็ถ่ายรูปขเขาเลือกถ่ายรูปก็บอกว่า,ายืมตัวตรงซีจะถ่ายรูปแล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะมาถ่ายกับยักษ์อีกะะถ่ายรูปาที่น่าถ่ายที่มาเลยย กับยักษ์ค่ะมาถ่ายกับยักษ์่อนะคะทุกคนต้องโอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับยักษ์จะได้บอกจะได้ดูเสมือนว่านี่เราจะบินไปไต้หวันจริงๆนะถ้าใครไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้คือไม่ได้บินนะคะก็คือต้องมีรูปส่งให้น้องๆดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอกสารนะคะแจกเอกสารให้กับน้องๆที่จะบินไปไต้หวันก็คือจะเป็นเอกสารส่วนตัวและเอกสารให้ในจ้างเอกสารส่วนตัวก็คือจะมีใบสัญญาจ้างใบกองทุนต่างๆ เพื่อที่จะให้เรานําติดตัวไปนะคะเวลาตอมอถามอะไรหรือว่าต้องการอะไรมันก็จะอยู่ในซองนี้พี่อิ๋วก็จะให้เก็บนะคะเก็บใส่ในเสื้อเสื้อที่เราแจกก็คือเสื้อบริษัทนะคะ,ะก็คืออันนี้ก็คือบอกให้น้องแกดูว่าข้างในมันมีอะไรมีปากกามีเอกสารนะคะก็คือสามารถเก็บใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเสื้อก็คือเสื้อเสื้อบริษัทเราค่ะมันจะมีกระเป๋าด้านในเป็นที่ใหญ่ๆขนาดเท่ากับซองสีน้ำตาลพอดีนะคะใส่เข้าไป นะคะมันจะได้ไม่หายถ้าเกิดว่าเราถือหรือเราหลงเอาไปวางที่อื่นในขณะที่ไปเข้าห้องน้ําหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทําให้มีปัญหาได้เนาะอันนี้ก็คือที่ค่ะเป็นขั้นตอนผิ่ก็จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก็คือไม่ต้องไปปลูกใส่ม่กระเป๋าเพราะเราเปรับของเอาจากกระตุ้นเสร็จแล้วเราไปใส่ตู้ทำงานไปใส่ในตู้ไปทุกนี่นนั่เลยถ้าเขาออกไปปลูกไปกับของโซนของสามห้ารูปนะก็แล้วก็ปิดใส่ไปในเสื้อเนี่ยเอาใส่ไปในกล่องมีปากกาพ่วงด้วยเนี้ย เอาใจไว้ซอสเดียวอแต่อสซีอิ๊วพีมันซอสเดียอ่ะแล้นี่เอาถูดเราถูตักตักเอาเอะต้นที่บอกเออ่าแบนี้จะได้วแล้วถูกห้องน้อางไรา้ย่าแล้วหรเอาไว้นไเอาเลยเพราะว่าโอเค เอาซื้อมาจากไหนซื้อแท่นสักซื้ออย่างขอแท่นสักว่ะเป็นโค้ชจักมาแต่จังหวัดสารคามสารคามว่ะไปอยู่ไต้หวันสักปีไปอยู่สิบสองปีสิบสองปีครบแล้วอันเป็นเป็นอยังจังอยูหัวสิบสองปีโรงงานมันดีบอกหรือว่าจังไหนโรงงานนายจ้างดีนายจ้างดีเนาะแล้วไปต้องแต่สมัยเงินเดือนเท่าไหร่หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดอ๋อมีโอบอ่ะมีตลอดบอเอาหรอยู่ส่งเงินกระบาลหลายบอ เดือนละสามหมื่นเดือนละสามหมื่นเราเราเวลาโบมีโอมีปะโอ้มีโอตลอดโรงงานเห็ดเกี่ยวกัะเหมียงพลาสติกมันเป็นพลาสติกเป็นยังเป็นเม็ดปะพลาสติกเม็ดมันเหมาะอันตรายบะอ๋อคนแพ้กับผิวหนังปะป่อยไม่มีอ๋อถ้าคนแพ้ผิวหนังเปื่อยอยู่อ๋อก็คือไม่แน่อันตรายอยู่แต่ว่าเขากัเขากป้องกันเอาอ๋อคืืืออออาางมหัแล้วห้องพักห้องย่างดีปะ พ่อใส่ได้อยู่ออ๋แล้วมีคนไทยหลายป่ะคนไทยตอนนี้มีแปดคนคนไทยตอนนี้มีแปดคนเข้าไปตะเต้สิบสองปีที่แล้วสิองปีที่แล้วมีคนไทยแค่สามคนมีคนมีคนไทยแค่สามสี่คนเอาเราไปไหมไหมเข้าฝึกภาษาไต้หวันจังไหนไปไหมไหมเรียนเองอ๋อเรียนรู้เองแต่ว่าสมมตอนี้เราได้แล้วมันบ่ะได้เราได้แล้วอ๋อแล้วแล้วครบสิบสองปีแล้วปกติแล้วตามกฎหมายก็คือไปบ่ได้แต่วันใหจ้างก็คือเดินเรื่องเอาเข้าไปเพราะว่า เขาประพืิโตดีเนาะแมนบอกเออมีส่วนอยู่แมนบอกถ้าเกิดเขาเหตโตัวอดีในจังกับบเอาเนาะแมนบอกเออดีใจบอกสีได้ไปอีกรอบนึ่งเลยดีใจอยู่นึกว่าสีไปบ่ได้แล้วแต่ว่าในจังกับพยายามติดตัวกลับมาแมนบอกกลับมาอยู่ให้โดนบอะีเก้าปีเขาก็ยังจําเขาได้บอกด้วยจังไงติดต่อกันตัอติดตัวกับในจังตลอดก็คือในจังพยายามที่จะดินล้นหาท่างให้เขาไปอยู่แล้วโอ้แสดงว่าปรพืิโตดีเนาะ นายจ้างตั้งอยากอยากให้ขึ้นไปงานดีอืมงานก็ดีนายจ้างก็ดีแต่เข้าก็ต้องดีนะถ้าเกิดว่าบดีเก้าปีปกติเขาก็เอาผู้อื่นก็ได้เนาะแมนบอกพูดถึงวาน่ะเออโอเคโอเคซื้อว่าจังไหนซื้อโจวป่ะไปค้นมานไหนสีเชียใไม่บ้านเดียวกันกับพี่อู่เนาะดีใจบ่าได้บินละเคยไปเคยไปไต้หวันบ่ะเคยเคยเห็นงานอียงมา งานโรงงานเนี่ยเห็นงานโรงงานบ้านเฮานี่ยบอกแล้วตื่นเต้นมัหรือว่าเฉยๆตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่เคยขึ้นเครื่องบินมัเคยครับเคยๆอยู่แต่ว่าบ่เคยไปนอกประเทศใดก็บ่เคยไปอันอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตของการไปเมืองนอกมีมูบ่นี่มูบินน้ำแข็งตะก่นมูบินี่แหละครับโคสุดท้ายมูบอ๋อโคสุดท้ายมูบไปยุคเเค่ไหนไปยุทาวหยวนไปยูเทาหยวนโรงงานเฮี่เกี่ยวกับหยังฮู้บอเฮชรเด็กครับเพดหยังก็เฮด่อบ ลูกประพัดเหล็กทุกอย่างเนาะเห็นเห็นอยู่มันวออยู่ในกลุ่มเนาะคิดว่าสียูได้บ่คิดว่าได้ยู่บ่ได้ก็อยู่ไห้ได้เด้อเออสู่เอาเด้อเอาลองเมืองเชียงรายเนาะเคยอันนี้คือไปไปเมืองนอกครั้งแรกใช่ไหมหรือว่าเคยไปประเทศอื่นมาแล้วครั้งที่สองแล้วเหรอเคยไปเกาหลีมา้อ๋อเคยไปเกาหลีมาแล้วอ๋อถ้างั้นก็น่าจะจะชินแล้วเนาะไปเมืองนอก ไต้หวันยังไม่เคยอ๋อขยับตปแต่ว่าเกาหลีนี่ทํางานเร็วมากเลยนะใช่ไหมแต่ว่าไต้หวันทะมันไม่ได้เร็วมากเนอะอันนี้ไปโรงงานเกี่ยวกับอะไรเฟืองรถยนต์อะไรพวกนี้เฟืองรถยนต์เนอะมีญาติพี่น้องไหมในไต้หวันอ่ะมีคนแถวบ้านไปมีคนแถวบ้านไปอยู่เออเออแต่อยู่คนละเขตก็คือลองลองลองดูเนาะว่าจะเป็นยังไง คิดว่ามันจะดีไหมคิดว่าตัวเราเลยครับอยู่ที่ตัวเราไปปรับอยู่ที่ออออยู่ที่ตัวเราเนาะเออโอเคโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อคพร้อมในการที่จะโบกมือบายบายจะไปไต้หวันแล้วหรือยังอ่าฮเดี๋ยวเราจะไปส่งแล้วค่ะอ้าวไพอยากเอนยากมาได้นั่งด้วยกันบ่นั่งบ่ได้นั่งน้ำกันบ่สหมายเลขยัง้ดีห้าหนึ่งดีห้าสิบสาม หาสีเพระนางคนเรามองเลยเออไม่เป็นไร่ะเดี๋ยวพี่อยู่ไปส่งไปเดินเลยเดินเลยเอาเอานะาห้บอลนะสกแกนคือเขานะเห็นไหมนะนะสกแกนเหมือนเขานะแล้วประตูมันก็จะเปิดเดอ้อเดอ้เดอเอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยโอ้กําลังปวดกันมากกน